สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องโยฮันโยชิอีกครั้งนะคะ วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาลองทานอาหารรัสเซียกันนะคะ อาหารรัสเซียเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นอาหารที่อุดมสมบูรณ์ด้วยคุณค่าทางโภชนาการค่ะ ทางวิธีการทำก็แสนจะง่ายและไม่มีเครื่องปรุงมากมายแต่อย่างใด ส่วนประกอบหลักของอาหารรัสเซียนั่นเหรอคะ ก็ได้แก่พวกธัญพืชต่างๆค่ะ เช่น ข้าวไร่บาเล่ ข้าวโอ๊ก ข้าวฟ่าง และข้าวสาลี จึงไม่น่าแปลกใจนะคะที่ขนมปังเนี่ยจะเป็นอาหารหลักของคนรัสเซียค่ะ ส่วนพายเนี่ยมักทำกันในช่วงเทศกาลนะคะ หรือว่าวันหยุด ไส้ที่นิยมได้แก่ไส้ปลา เนื้อ และเบอร์รี่ค่ะ คนรัสเซียเนี่ยชอบกินผักกันมาก ไม่ว่าจะเป็นกะหล่ำปี หัวผักกาด แตงกวา โดยนิยมทำเป็นผักสลัดค่ะ กินกับน้ำสลัดรสเปรี้ยว อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ชาวรัสเซียนิยมมากอีกชนิดหนึ่งก็คือมันฝรั่งค่ะ คนรัสเซียเนี่ยแบ่งอาหารของตัวเองออกเป็นสองประเภทนะคะ ก็คืออาหารประจำวันค่ะ ที่เน้นความง่าย ใช้เวลาปรุงไม่นาน กับอาหารที่เป็นทางการที่ต้องพิถีพิถันเครื่องปรุง และใช้เวลาในการทำมากขึ้น การได้กินอาหารรัสเซียแท้ๆเนี่ยจึงเสมือนกับว่าคุณได้เรียนรู้วัฒนธรรมของคนรัสเซียไปขณะเดียวกันเลยค่ะ ตัวอย่างอาหารรัสเซียที่รู้จักกันดีไปทั่วโลกนะคะ เรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง มาเริ่มต้นกันที่เมนูแรกกันเลยนะคะ ที่เรียกว่า pelmini ค่ะ หากคุณเป็นแฟนตัวยงของเสี่ยวหลงเปาเนี่ย คุณจะต้องชื่นชอบ pelmini อย่างแน่นอน หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเกี๊ยวรัสเซียค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับการเฉลิมฉลองปีใหม่ของคนรัสเซียค่ะ เจ้า pelmini เนี่ยเป็นอาหารที่มักทำให้ครอบครัวชาวรัสเซียเนี่ยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูหนาวค่ะ เนื่องจากทำง่ายและราคาไม่แพง โดยปกติแล้วเนี่ยไส้ในเกี๊ยวเหล่านี้นะคะ จะประกอบไปด้วยเนื้อสัตว์สามชนิดค่ะ ได้แก่เนื้อวัว เนื้อหมูและเนื้อไก่ค่ะ ไส้เหล่านี้ห่อด้วยแป้งบางๆ ก่อนนำไปต้ม ทานพร้อมกับวอดก้าสักช็อตค่ะ เท่านี้ก็สุดยอดมากเลยสำหรับฤดูหนาวอันยาวนานในรัสเซียค่ะ เมนูที่สองนะคะ borscht หรือซุปบีทรูทค่ะ เป็นอาหารหลักของชาวรัสเซียที่มีต้นกำเนิดในยูเครน ซุปแสนอร่อยนี้นะคะ จะประกอบด้วยบีทรูท กะหล่ำปี และเนื้อวัวเป็นหลักค่ะ และซุปเนี้ยนะคะ ขึ้นชื่อเรื่องความมีสีแดงสดที่โดดเด่นค่ะ แม้ว่าเจ้าซุปนี้นะคะ จะมีต้นกำเนิดมาจากทางยูเครน แต่ก็เป็นที่นิยมมากและหาได้ง่ายในรัสเซียค่ะ เป็นหนึ่งในอาหารที่ขึ้นชื่อว่ามีชื่อเสียงที่สุดในรัสเซียเลยทีเดียว เมนูต่อไปนะคะ blini ค่ะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเรารู้จักกันในชื่อของแพนเค้กรัสเซียค่ะ เป็นอาหารที่คุณต้องลองเมื่อได้อยู่ในมอสโกนะคะ ตอนนี้ลองนึกถึงภาพเครปบางๆ ที่ทำจากแป้งบักวีตนำไปทอดทานคู่กับคาเวียร์หรือเนื้อต่างๆ โดยปกติแล้วเนี่ยเจ้าเครปเนี่ยจะมีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ แปด นิ้วค่ะ มักจะทานควบคู่ไปกับซาวครีมรสอมเปรี้ยวค่ะ เมนูถัดไปนะคะ เราเรียกว่า shchi ค่ะ หรือซุปกะหล่ำปี ซึ่งเป็นอาหารรัสเซียแบบดั้งเดิม อาหารจานนี้จึงวางอยู่บนโต๊ะทั่วรัสเซียตั้งแต่ศตวรรษที่ เก้า ค่ะ shchi เป็นซุปกะหล่ำปีแสนอร่อย ที่เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวและคนในท้องถิ่น แม้ว่าจะสามารถทานได้ตลอดทั้งปี แต่ก็เป็นที่นิยมโดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อน ส่วนประกอบหลักของ shchi เนี่ยแบบดั้งเดิมนะคะ คือกะหล่ำปี เนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อแกะ หรือเนื้อสัตว์ปีกค่ะ เห็ด แป้ง และเครื่องเทศ กะหล่ำปีและเนื้อเนี่ยนะคะ จะปรุงแยกจากกันค่ะ และเพิ่มเครื่องเทศเนี่ยเป็นเครื่องปรุงก่อนเสิร์ฟค่ะ วันนี้แมรี่มีโอกาสได้ลองทานอาหารรัสเซียที่ Spice House จังหวัดภูเก็ตค่ะ ร้าน Spice House เนี่ยตั้งอยู่ในโครงการปอโต้เดอภูเก็ตย่านเชิงทะเล แถวลากูน่าภูเก็ตค่ะ ร้านเนี่ยนะคะ ตกแต่งน่ารักเลยทีเดียวค่ะ ผนังสีเทาตัดด้วย vertical garden ผนังอีกด้านเนี่ยจะเป็นภาพวาดลายดอกไม้แบบรัสเซียค่ะ ตรงกลางเป็นโคมไฟทองเหลืองห้อยเล่นระดับลงมา ลองดูเมนูของทางร้านกันนะคะ ราคาเนี่ยถือว่าไม่แรงนะคะ ราคาปานกลางค่ะ แต่อาหารเนี่ยเรียกได้ว่าจานใหญ่เลยทีเดียวค่ะ อาหารที่แม่ลี่สั่งวันนี้นะคะ ก็จะมี pelmini ค่ะ เกี๊ยวรัสเซียไส้หมู ซุปซี่ ซุปกะหล่ำปีใสค่ะ blini หรือแพนเค้กรัสเซียยัดไส้หมูสับกินกับ sour cream ค่ะ ต่อไปนะคะ สเต็กปลาแซลมอนค่ะ มีซีซ่าสลัด คัตเล็ต หมูสับปั้นเป็นก้อนราดด้วยซอสครีมค่ะ เหมือนเลยเหมือนมะม่วงหาวมะนาวโห่เลย
อ่า
ขอน้ำแข็งเพิ่มอีกแก้วหนึ่งดีกว่า
ได้
ให้เย็นๆเลย
กินแล้วเป็นไงมั่งครับ
มันจะแบบ มันก็เบอร์รี่อะค่ะ
อ๋อ
เบอร์รี่อะนะ แต่ว่าแบบมีความฝาดนิดนึง แล้วก็เปรี้ยวหน่อยๆ
อืม อืม
มีกลิ่นแบบสตรอเบอรี่นิดนึง
อ่า โอเคเนาะ
แล้วก็ขมหน่อยๆเนาะ
น้ำรัสเซียน้ำรัสเซีย
เออบอกเป็นน้ำอะไรเนี่ย
อืม
น้ำมอล
มอ
ซีซ่านะคะ ที่มันมีความน่ากินอยู่ วันนี้มาลองอาหารรัสเซีย อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
อืม เหมือนเป็นลาวิโอลี่ของอิตาลีอ่ะจำชื่อไม่ได้ของรัสเซีย
คือเขามีแบบทอด
เป็นเกี๊ยวไส้เออเป็น
แล้วก็มีแบบต้ม แต่วันนี้เราสั่งมาแบบต้มเขาบอกว่าข้างในมันเป็น
เราเรียกว่าเกี๊ยวรัสเซีย
เนื้อหมูกับเนื้อไก่
ลองลองตักแล้วมา
กินหนอ
เปิดดู
กินหนอ อุ้ยมีมิกกี้เมาส์ด้วยไหนเนี่ยแหวกก่อนแหวกแหวก
เนี่ย
หน้าตาเหมือนเกี๊ยวจีนเลยเนี่ย
เออเหมือนเสี่ยวหลงเปา
คือมันเหมือนเสี่ยวหลงเปามาก
เอออ่ะลองดู
แต่ว่ามันมีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
แต่จิ้มกับ sour cream
เนี่ยคาดว่าคงเป็น sour cream
sour cream
รสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวให้ตีน้อยชิมก่อน
อืม
โยฮันมองนี่ อร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยไหม อร่อย ชอบไหม
ชอบ
ชอบ ชอบ ชอบ ขอโทษทีนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เลขสามหรอ เลขสาม อร่อยดี ชิมนี้สิ ให้เปิด ให้เปิดไหมให้ไหมหรือไหมมา
อ่าลองชิมดูคุณแม่ลองชิมดู
เดี๋ยวนะคะ เป็นแบบเนี้ย
ปอเปี๊ยะรัสเซีย
เหมือนปอเปี๊ยะเลยอ่ะ
เหมือนปอเปี๊ยะเลยปอเปี๊ยะรัสเซีย
คือมันน่าจะเป็นหมู แล้วก็มีเห็ดหอมเหรอ
อืม ลองชิมดิตัดชิม
ฮะ ขอชิมหนึ่งนะ นิดนึง
อืม
นะ
ราดซอส
กินแล้วนะ
แต่รสเขาอ่อนๆน่ะ
ร้อน
ร้อน ก็คือปอเปี๊ยะแหละแต่แป้งจะนิ่ม
อืม มันคือแพนเค้ก
อ๋อแป้งเป็นเค้กเหรออ๋อ
เหมือน เหมือนกินแพนเค้ก
อืม
แต่ว่ารสชาติอ่อนๆแล้วก็มีหมูอ่ะ
อืม
แล้วก็
ไม่จัดใช่ไหมเออ
ไม่มีรสอะไร มันกินแพนเค้กไส้หมู
อืมอ่าเดี๋ยวลองจานอื่นๆแซลมอนก็ดูน่ากินนะ
อืม ให้ดี
ครับ หลังจากที่คุณทาน หมูทอดรัสเซียเป็นไงบ้างครับ
อันนี้ของรัสเซียนะลูก
คุณเยี่ยม อร่อยไหม
รัสเซีย
พูดด้วยครับ
รัสเซียการ์ตูนมาช่า หลังจากได้ลองทานอาหารรัสเซียที่ร้าน Spice House แล้วนะคะ เรียกได้ว่ารสชาติดีเลยทีเดียวค่ะ ไม่เคยคิดว่าอาหารรัสเซียเนี่ยจะอร่อยและทานง่ายแบบนี้ค่ะ หากใครเนี่ยมีโอกาสได้มาภูเก็ต ก็ลองมาทานดูกันได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แมรี่ขอบคุณที่รับชมค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม สามารถกดติดตามช่องโยฮันโยชิได้ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆที่แมรี่นำมาเสนอค่ะ